ขึ้นมา
อ้าวนี่
แปดสิบบาท
นี่ครับ
แปดสิบจุดสิบเจ็ด โอ้โห
นี่ครับนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้
เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียว
อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเป็นเอ่อเขาเรียก superchat อันนี้ superchat จะไม่มีสติกเกอร์จะเป็นแถบเฉยๆแต่ถ้า supersticker จะมีสติกเกอร์ที่เราเลือกดักแดกดักแดกดักแดกตรงนี้ก็สี่สิบสี่สิบ
อืม
อ่าแล้ว
อันนี้ยังขาดอีกยี่สิบจะครบร้อย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเจ้าของเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูเจ้าของช่องคนอื่นเห็นไหมพี่ไมเลิฟเห็นไหมพี่ไมเลิฟเห็นไหมอ่ายินดีด้วยคุณวาดนะครับอ่าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมโอ้ไม่มีใครเปเปกันเอง
เป็นไง
อ๋อคนอื่นไม่เห็นคนอื่นไม่เห็นเดี๋ยวลอง
อ๋อไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้า
จะเห็นแต่เฉพาะเจ้าของช่องใช่ไหม
ไม่ไม่เออน่าจะใช่
คุณ คุณต้องถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็
นี่เนี่ยจะเข้าดูเดี๋ยวดูถ้าดูไม่ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยวลองเข้าดูในหน้าช่องเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวจะย้ายที่ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวดูว่ามันโชว์ไหมอ่าอะไรเนี่ยโอ้มีบูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยโอ้ยมาด่าอย่างบักคู่ขี่หอยบักคู่ขี่เจ้าก็บักคู่ดาก
อะไรนะ
เตะตะบ่ฮือเตะตะบ่ฮือ
ใครอ่ะ
คนกาฬสินธุ์นี่นี่เว้าหยังเว้าหยังเว้าดีๆเว้าดีๆเว้าบ่ดีเตะดากเลยเตะตกน้ำเด้ยังน้ำท่วมบ่เฮ็ดให้เมืองเลยนี่สอนความรู้เลยนี่พิมพ์บ่ดีขี่ยัดปากซะบ่ฮือเอาจังไดดีนี่เอาไหนดีเอาไหนดีนี่บอกซะเลยนี่ขั้นแขว
ใคร
เออคนร้อยเอ็ดคนร้อยเอ็ดสันดานแบบนี้บอกคนร้อยเอ็ดนี่เออ
<laughs> อยู่ดีๆเข้ามา
บ่รู้เรื่อง
เข้ามาให้ด่า
เมืองนาด้วยเมืองนาด้วยนาบ่คือบุดามันด่าผู้ใดเด้อเออเจ๊มาดามนินจาสวัสดี
สวัสดีจ้า
อ้าวสรุปมันไม่เห็นสรุปมันไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยว
<laughs> นินบอกเขาเข้ามาพอดีอะ
มาพร้อมกับไอ้ไอ้คนร้อยเอ็ดแม่คนร้อยเอ็ดนิสัยดีๆเยอะแยะเข้ามาด่าซะเลยเข้ามาให้ด่านี่อ้าวไม่ใช่นี่จะถ่ายนี่หว่าอารมณ์เสียเลยกูกำลังบิ้วบิ้วเอาลดแสงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไม่เห็น
มัน มัน มันเป็นสี
เดี๋ยวลดแสงลดแสงนี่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 มันจะมีเลขตรงนี้นี่นี่เห็นไหมนี่เจ้าของช่องจะเห็นนะครับว่ามันมียอดเงินสะสมในในไลฟ์สดนี้เท่าไหร่จะมีจะมียอดเงินขึ้นในไลฟ์สดนี้เท่าไหร่เนี่ย
เข้ามา
แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด
อืม
ก็คือสี่สิบสองครั้ง สี่สิบจุดศูนย์เก้า สี่สิบจุดศูนย์แปดมั้งอีกอันหนึ่งใช่เปล่าวะ อันนี้อันแรก อันนี้ superchat ขอบคุณพี่ด็อกเตอร์ ผมเห็นใช่ไหมโอเคเอาแล้วอีกอันนึงไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ อ๋อนี่สี่สิบอันนี้มันจะโชว์สี่สิบอ๋ออันนี้โชว์สี่สิบ อืมโอเคเทวดามาดี อ่ะไปเราย้ายที่ดีกว่านะของขึ้นเอาถือกล้องไปก่อนถือกล้องไปก่อนเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน อยู่ก็มาให้กูเทศนะ
อยู่ๆก็มาหวานใส่ อ่ะ มาต่อจ้ะ
ลมเสีย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ
เสียชื่อเสียชื่อคนอีสาน
คน เราย้ายสถานที่ อันนี้
เสือกกล้าเสือกกล้าบอกด้วยว่ากลุ่มน้อยร้อยเอ็ด
เดี๋ยว เขาพิมพ์อะไรผิดไหม
ไม่เป็นไรพิมพ์มาบอกกูขี่กูขี่
superchat supersticker เออ เขียนถูกเปล่าอะ <laughs> ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้ตอนที่ เขียนตรงหน้าช่องเขียนถูกเปล่าไม่รู้ ใช่ปะ ว่าแล้วมันต้องมีความผิดพลาด อันนี้เป็นห่อหมก ห่อหมกปลาเนาะ ปลาช่อน เขาบอกว่าเป็นห่อห่อห่อหมกปลาช่อน ก็ เดี๋ยวให้ เออพ่ออุ้มกิน แล้วก็อันนี้ก็เป็นแป๊บเดียว แป๊บเดียวมันมาแล้ว อันนี้เป็น ปลาดุกย่าง
ในไลฟ์คลิป
ไปครึ่งตัวแล้ว กินไปครึ่งตัวแล้ว ให้ให้ให้แม่กินครึ่งตัว อะไรกิน